มื้อนี้วันที่ 12 พฤศจิกายน 2563 โคกกับสกายล่า พามาเที่ยวจังหวัดจันทบุรี มาพักอยู่ปลายตะวันโฮมสเตย์ เอ๊ะ โฮมสเตย์บ่เนาะ ปลายตะวันรีสอร์ทมั้ง ก็ได้บ้านเป็นหลังๆ จั่งซี้แหละ มาฮอดเฮาก็เช็คอินก่อน ก่อนบ่าย 2 โมงเฮาต้องมาเช็คอิน มาถึงประมาณ 11 โมงละดีที่สุด พอมาฮอดปุ๊บเฮากะ เพิ่นสิมีอาหารเลี้ยง กินไปแล้วล่ะเมื่อกี้นี่ ให้อาหารหลายหลาย ให้กินฮอดประมาณ อย่าเกินบ่าย 2 เพิ่นสิให้มาเปลี่ยนเสื้อผ้า เพื่อสิไปล่องแพกันบัดนี้ ล่องแพแล้วก็สิ ประมาณ 4 โมงแลงก็กลับมา ก็มาเล่นกิจกรรมอย่างอื่น โตนน้ำ เล่นสไลเดอร์อิหยังไปจั่งซั้นแหละ ตอนแลงกับบัดนี้ก็มีบุฟเฟ่ต์อาหารทะเลได้บัดนี้ กุ้งปูปลาไปจั่งซั้น จั่งปูนี่คือกัน ปูนี่ครับ กินบ่หมดตัวละ 200 เด้อครับ สั่งมาก็ต้องกินให้หมด อันนี้ก็ยืนอยู่หน้าห้องพักนี่ล่ะ หน้าห้องพัก